สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันนะครับ เหมือนเดิม อยู่กับช่องหวยฮานอย Channel นะครับ ไปลุยกันต่อนะครับฮานอยวันนี้นะครับ ก็เดินดีทุกวันนะครับของเราตามสูตรนะครับ วันที่ 19 เดือน 10 ปี 66 นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เรานะครับ มาแบ่งปันแนวทางกันฟรีๆแบบนี้ทุกวันนะครับ แนวทางฮานอยนะครับ ลงให้ในช่องนี้นะครับ ไปกันไวๆนะครับนอยวันนี้สายวิ่งรูด 19 ประตูจับ 2 กับ 6 นะครับ เป็นตัววิ่งรูดนะครับ ตัวเด่นเดินนะครับมี 2 0 2 2 3 2 2 8 แล้วก็ 29 นะครับ ส่วนชุดรองนะครับ มี 5 6 6 6 7 6 6 8 แล้วก็ 69 นะครับ โอเคนะครับ รวมกันทั้งหมดนะครับ มี 10 ตัว 10 ชุดเหมือนเดิมนะครับ ไม่มากไม่น้อยเอาไปเปรียบเทียบไปลุ้นกันกับสูตรอื่นเจ้าอื่นนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวเจาะชุดเน้นชุดประตงตามมานะครับ เป็น YouTube สดนะครับ ก็รอติดตามรับชมเป็นคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดมานะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์นะครับ พูดคุยแบ่งปันแนวทางกันนะครับ มาพบมาเจอกันที่นี่ทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับช่องฮานอยนะครับ ไม่อะไรไม่ติดขัดอะไรนะครับ ก็จะมาทำลงเป็นแนวทางให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีรวยเฮง เดี๋ยวมาพบมาลุ้นกันในวันถัดไป สวัสดีครับ